สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kit in Life Channel วันนี้คิตตี้ชวนมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Medicare Part C หรือที่เรียกว่า Medicare Advantage เป็นทางเลือกที่รวมความคุ้มครองจาก Part A คือคุ้มครองในการรักษาในโรงพยาบาล และ Part B คือเรื่องของการบริการการแพทย์ผู้ป่วยนอก เข้าไว้ในแผนเดียวกันค่ะ โดยดำเนินการจากบริษัทประกันเอกชนที่รับอนุญาตจากรัฐบาลกลางค่ะ เราตามมาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง Medicare Part C Medicare Advantage คืออะไร เป็นแผนประกันที่รวมความคุ้มครองจาก Part A และ Part B ค่ะ ส่วนมากจะรวม Part D คือยาตามใบสั่งแพทย์ด้วยค่ะ ให้สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมที่ Original Medicare ซึ่ง Part A และ Part B ไม่มีค่ะ อย่างเช่น การตรวจสายตา ทันตกรรม บริการด้านการได้ยิน โปรแกรมฟิตเนส บริการ Telehealth ข้อดีของการมี Medicare Part C ให้ความคุ้มครองครบวงจรในแผนเดียว ซึ่งจะรวมเอา Part A Part B และส่วนใหญ่จะมี Part D ด้วยค่ะ ค่าใช้จ่ายต่อปีมีจำกัดนะคะ ก็คือ out of pocket maximum Part C จะมีเพดานค่าใช้จ่ายต่อปี อย่างเช่น เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญ ขึ้นอยู่กับแผนนะคะ เมื่อถึงเพดานนี้ผู้ใช้ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มในปีนั้นค่ะ Part C มีแผนให้เลือกหลากหลายค่ะ แต่ละรัฐจะมีแผนให้เลือกแตกต่างกัน บางแผนไม่มีเบี้ยประกันรายเดือนด้วยซ้ำค่ะ คือพรีเมียมเป็นศูนย์ดอลลาร์ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราไม่เลือกที่จะซื้อ Medicare Part C ผลจะเป็นอย่างไร ผลก็คือจะมีแค่ Original Medicare คือ Part A และ Part B ซึ่งไม่ครอบคลุมยาที่ต้องซื้อ Part D แยกเอง ไม่ครอบคลุมเรื่องทันตกรรม สายตา การได้ยิน และไม่มีขีดจำกัดค่าใช้จ่ายต่อปีค่ะ จ่ายตามจริงตลอด ทีนี้มาดูข้อดีค่ะ ถ้าเราไม่ใช้ Part C เนี่ย เราสามารถเลือกแพทย์ได้อิสระทั่วประเทศ ไม่จำกัดในเครือข่าย ไม่ต้องขออนุมัติล่วงหน้าค่ะ และก็ง่ายต่อการใช้งานนะคะ เพราะว่ารัฐเนี่ยดูแลโดยตรงไม่ต้องติดต่อกับบริษัทประกันใดๆค่ะ สรุปว่าเราควรทำ Part C นะคะ ถ้าคุณอยากได้แผนคุ้มครองที่รวมทุกอย่างในหนึ่งเดียว คุณต้องการความคุ้มครองเพิ่มเช่น เรื่องของฟัน แว่น หรือยา หรือคุณอยากควบคุมค่าใช้จ่ายรายปี การที่ไม่ทำ Part C ก็ดีนะคะ ถ้าว่าคุณเนี่ยเดินทางบ่อย หรืออยู่หลายรัฐ อยากเลือกหมอหรือโรงพยาบาลได้ทั่วประเทศ หรือไม่อยากถูกจำกัดด้วยเครือข่าย หรือขั้นตอนการอนุมัติล่วงหน้าค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะที่มานำเสนอเกี่ยวกับ Medicare Part C ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมวิดีโอ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้คิตตี้ด้วยนะคะ กด Subscribe ถ้าท่านยังไม่ได้ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ เมื่อมีคลิปดีๆออกมา ท่านก็จะได้ทราบโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ แล้วพบกันอีกนะคะ โชคดีมีความสุขทุกๆท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ